ค่ะ วันนี้พาทุกท่านชมการจราจรที่เซี่ยงไฮ้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นใต้สะพานนะคะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นสะพานรถสะพานเป็นรถไฟค่ะ ข้างบนนั้นนะคะ มาเคเบิลข้าม ข้าม my love นี่ก็จะเป็นสะพาน นี่ก็เราก็จะข้ามสะพานตรงนี้นะคะ ข้ามถนนทางม้าลายฝั่งนี้ค่ะ อันนั้นก็จะยังเป็นไฟแดงนะคะ นี่การจรการจราจรที่นี่ก็รถไม่ค่อยมีค่ะ ยังได้ยินอยู่เลยค่ะ รถไฟฟ้า รถรถไฟวิ่งนะคะ นี่ค่ะ ดูสะพานบ้านเขา กว้างมาก มา นี่ก็ไฟเขียวก็เดินนะนะ Walk ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็ดิฉันเองก็จะเดินข้ามถนนนะคะ นี่ก็จะเป็นการจราจรรถทางบ้านเขา มาลูกมา ถนนบ้านเขาประมาณนี้ค่ะ น่าอยู่ไหมคะอืมค่ะ การจราจรสองข้างทางดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสวน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีคน คนเดิน ช่วงนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์อาทิตย์สุดท้ายการทำงานค่ะทุกท่านนี่นะคะ อาทิตย์สุดท้ายการทำงาน ก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังไงดิฉันก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ